กว่าจะเป็นปลาทอดทุกคน บ้านนี้เละไปหมด ปลาไม่ได้ทอดเลยก็จะประมาณนี้เนาะ เอามาใส่ตู้เย็นไว้ก่อนทอดแตกระเบิดระเบ้อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ย่าก็มาทอดปลานะคะ ทอดไว้เก็บไว้กินพรุ่งนี้นะคะ ไม่ใช่ทอดไว้กินวันนี้เลยเนาะ ปลาซื้อมาตั้งแต่เมื่อวันวานนะคะ เอามาแช่ช่องฟิตไว้เนาะ ตัวเองก็เพลิดเพลินกับหมูกระทะ พอมาทอดอีกทีนึงมันตัวใหญ่เนาะ ก็ต้องหั่น แล้วก็มาทอด ความที่มันเย็นเนาะ แตกดีจังเลยค่ะ เช็ดบ้านไม่ไหวเลยค่ะ น้ำมันแตก กระเด็นเต็มบ้านเลย เฮ้ย พรุ่งนี้ก็จะมีปลาทอดกินนะคะ ทำพริกป่นน้ำปลาหน่อยเนาะ ตัวมันใหญ่มากค่ะทุกคน ใหญ่กว่ากระทะเนาะ ตัวนี้ 75 บาทเองนะคะ ไม่แพงเลย อันที่จริงเขาว่านึ่งมันจะดีเนาะ แต่ย่าน่ะ ไม่ค่อยกินปลาที่นึ่งหรือต้มอะไรประมาณนี้ ถ้าทอดอย่างเงี้ยกินค่ะทุกคน ก็เลยทอดเอาเนาะ แล้วก็ขยันกินผักเยอะหน่อย กินข้าวน้อยหน่อยอย่างที่พี่ว่าเนาะ
จะหมดหรือไงพี่น้อง อย่าเพิ่งหมดเด้อ
มันไม่ไหวตรงที่มันกระเด็นนี่แหละค่ะทุกคน กระเด็นมากมาย แก๊สก็ทำท่าจะหมด มันเหมือนจะขาดแคลนไปซะทุกอย่าง อุ๊ย
ป้าเมียกูหก เละบ้านอีกแล้ว
กระเด็น
อืม
งานนี้เหนื่อยอีกแล้ว
ไงก็เอาให้สุกก่อน ไม่กรอบช่างมัน เค็มเลย
คลิปนี้ น่าจะได้ชมเช้ามืดนะคะทุกคน เพราะคงไม่ได้ปล่อยเลย ทำเสร็จแล้วก็คงจะหลับแล้วล่ะค่ะ ใครเข้ามาชมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักหนึ่งไลค์หนึ่งเลิฟนะคะ วันนี้ก็ยุ่งวุ่นวาย ขายกะปิหลายเรื่อง วันนี้ซิ่งรถ มอเตอร์ไซค์3ล้อพ่วงข้างไปบ้านแพรกมาเชียวนะคะ พาหมวยกินลมชมวิว ไปแต่เช้าเมื่อเช้าหนาวมาก
ทำอะไรอ่ะ ทำน้ำมันหกไง อ๋อนี่คือทอดไว้กินพรุ่งเช้าใช่ปะ ใช่ปะแม่
ค่ะ
งานงอกเลย
ฝันดีนะคะแม่
เธอนั่นแหละฝันดี
เอาหลังถ้ารู้ว่าตัวเองไม่มีเวลาจะไม่ซื้อมาแช่เย็นแล้วล่ะค่ะ
ฉันยังฝันร้ายอยู่เลย
ตอนแรกก็นึกในใจ เอ๊ะทำน้ำยากินดีไหมนะ นี่ นึกไปนึกมาน้ำยาเราก็ จะต้องจัด ขนมจีนเยอะแน่เลย ก็เลยงด อดไว้ก่อนเนาะ <laughs> อดไว้ก่อนมากินปลาทอดแล้วกัน แก๊สก็ทำท่าจะหมดค่ะ ดูเปิดป้าออนไม่ติดไปแล้วป้าออน ต่อด้วยเจ๊พรสักพักหนึ่ง
แม่ลูกกูตกใจ
ฝากคลิปปลาทอดของย่าไว้ด้วยนะคะทุกคน
เอากระเด็น ยกใหญ่
แล้วก็เป็นบทเรียนเนาะ
แล้วจะกิน
ถ้าจะกินปลาทอดต้องซื้อมาแล้วล้างให้ดีแล้วก็ทอดเลยนะคะทุกคน อย่าเอาไปแช่เย็นเหมือนย่าเนี่ย ดูสิกระเด็นเต็มบ้าน ทอดปลาเสร็จแล้วก็ยังต้อง มานั่ง เช็ดพื้นอีกนะคะทุกคน เพราะน้ำมันมันกระเด็นมากมาย งานเนี้ยทำไปบ่นไปจริงๆเลย
ไปแล้วเละพอแล้ว
ฝากไปด้วยนะคะ ก็พอน่ากินอยู่สักหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดเลิฟให้ย่าสักหนึ่งไลค์หนึ่งเลิฟนะคะ สวัสดีนะคะทุกท่าน